ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้ทดลองใช้เคสมือถือยี่ห้อ Peak Design นะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมอีก สอง ชิ้นจากยี่ห้อ Peak Design เช่นเดียวกันนะครับเป็นเวลา สอง สัปดาห์ฮะหลังจากนั้นผมก็หยุดใช้หักดิบไปเป็นเวลา สอง สัปดาห์ครับวันนี้จะมารีวิวให้ทุกท่านฟังว่ามีสิ่งไหนบ้างที่ผมประทับใจ และสิ่งไหนที่ผมคิดถึงตอนที่ผมเลิกใช้ครับ สวัสดีครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาผมใช้มือถือเนี่ยนะฮะผมก็มักจะพกแค่มือถือแล้วก็เคสบางๆนะฮะไม่ค่อยติดเสริมเติมแต่งอะไรข้างหลัง เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้หนาแล้วก็หนักขึ้นใช่ไหมครับ บางครั้งอาจจะมีพกขาตั้งกล้องแยกเอาไว้บ้างตามที่เคยรีวิวนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยในเมื่อมีผู้สนับสนุนใจดีนะฮะ Intrendmall ส่งของมาให้ผมทดลองใช้ สาม ชิ้นนะครับซึ่งมูลค่ารวมกันเนี่ยเกือบหมื่นเลยนะฮะดังนั้นมันต้องมีอะไรดีแน่ๆนะฮะแล้วมันคุ้มหรือเปล่ากับการที่ผมจะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้แค่มือถือกับเคสบางๆที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันให้ฟัง สาม ชิ้นนะครับได้แก่ Everyday Case นะฮะก็คือเคสมือถือ ซึ่งเหมือนเป็นตัวยืนพื้นสำหรับอุปกรณ์เสริมอีก สอง ชิ้นถัดมานะฮะชิ้นที่ สอง ที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือเป็น Stand Wallet นะครับและชิ้นสุดท้ายจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Mobile Tripod นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันทีละชิ้นเลยครับ ขอเริ่มจากตัวพื้นฐานหรือว่าตัวยืนพื้นก่อนนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า Everyday Case นั่นเองครับสำหรับเจ้าตัว Everyday Case เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยแกะกล่องเลยก็คือรู้สึกว่ามันเบาแล้วก็บางมาก ข้างหลังเนี่ยเหมือนจะเป็นผ้าๆนะครับเขาเขียนไว้ด้วยนะครับว่ากันน้ำตัวโครงเนี่ยก็ดูแข็งแรงดี ปุ่มกดไม่แข็งนะครับเห็นสีครีมแบบนี้เหมือนจะขี้เปื้อนใช่ไหมครับแต่ว่าทำความสะอาดได้ไม่ยากนะครับผมเคยทำเปื้อนครั้งนึงเนี่ยถูไปไปมาๆอ้าวรอยหายไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่ชอบสีที่ผมใช้นะครับมีสีเท่ๆขรึมๆให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับทีนี้ถ้าถามว่าเคสเนี่ยมันต่างกับเคสยี่ห้ออื่นในท้องตลาดยังไงใช่ไหมฮะก็คงจะเป็นเรื่องของเจ้าหลุมๆสี่เหลี่ยมข้างหลังนี่แหละฮะซึ่งเจ้าหลุมสี่เหลี่ยมข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้แปะน้ำหอมปรับอากาศบนรถนะฮะจริงๆเนี่ยมันคือตัวล็อกแม่เหล็กที่ติดแน่นมากนะครับเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์อื่นของ Peak Design เหมือนกันอารมณ์เหมือนเป็น Ecosystem ของเขาอะฮะตัวเคสเนี่ยก็เลยเป็นเหมือนตัวยืนพื้นก่อนที่อุปกรณ์เสริมอย่างอื่นจะตามมานั่นเองครับทีนี้เรามีเคสเป็นตัวยืนพื้นแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์เสริมชิ้นอื่นๆกันครับอุปกรณ์เสริมชิ้นแรกที่จะพูดถึงนะฮะก็คือเจ้า Stand Wallet หรือว่าที่ใส่บัตรนั่นเองครับเจ้าตัว Stand Wallet เนี่ยมันเหมือนเป็นโครงเหล็กที่เอามาหุ้มผ้าอีกทีอะฮะมันบางมากแต่มันก็แข็งแรงมากใส่บัตรได้ถึงเจ็ดใบเลยนะครับแต่ว่าปกติผมจะพกไว้ประมาณ สองสาม ใบนะฮะดึงง่ายเก็บง่ายนะครับตัววัสดุเนี่ยเป็นผ้ารีไซเคิลมีหลายสีกันน้ำได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าคุณใช้กับเคสตะกี้เนี่ยก็คือแม่เหล็กก็จะติดหนึบมากเพราะว่าเขาก็ออกแบบมาให้มันเข้ากันใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้กับเคส MagSafe อื่นๆได้เช่นกันนะครับจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือมันสามารถกางออกมาเป็นขาตั้งมือถือได้เลยฮะจะกว้างจะแคบก็ได้หมดนะฮะไม่มีล้ม ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถใช้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะฮะ ใช้ดูคลิปตอนกินข้าวตอนวิดีโอคอลหรืออะไรก็ได้หมดนะครับ ช่วง สอง สัปดาห์ที่ผมได้ลองใช้เคสคู่กับเจ้า Stand Wallet เนี่ยนะฮะ ผมก็รู้สึกว่ามันสะดวกมาก เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยผมชอบถือมือถือในมืออยู่แล้วนะครับ เวลาเปลี่ยนเพลงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แล้วพอมีเจ้า Stand Wallet อยู่หลังมือถืออะครับ เวลาจะต้องขึ้นรถไฟฟ้าลงรถไฟฟ้าซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหมฮะ ก็แค่หยิบบัตรออกมาแตะจ่ายได้เลยง่ายๆนะครับ ดังนั้นช่วง สอง สัปดาห์ที่ผมเลิกใช้อุปกรณ์พวกนี้ไปเนี่ยนะฮะ สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ผมคิดถึงมากที่สุดเลย เพราะว่าแทนที่ผมจะสามารถหยิบบัตรออกมาได้ง่ายๆเนี่ย กลายเป็นว่าผมต้องควักกระเป๋าสตางค์ออกมา แล้วก็ค่อยๆหยิบบัตรออกมาเพื่อระวังไม่ให้อย่างอื่นร่วงนะฮะ ก็ คิดถึงครับ และอุปกรณ์เสริมชิ้นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า Mobile Tripod นั่นเองนะฮะ เห็นบางๆเฉียบๆแบบนี้เนี่ยนะฮะ แต่ว่าแข็งแรงมากเลยนะครับ อุปกรณ์เสริมตัวนี้เนี่ยนะครับ เหมือนจะออกแบบมาให้เราสามารถพกติดหลังโทรศัพท์ได้ทุกวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางมาก แต่ถ้าเรากางออกมาเต็มที่แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นขาตั้งสามขานะฮะ ไตรพอดนั่นเอง ซึ่งไตรพอดนี้เนี่ยนะฮะ ตรงปลายเนี่ยเขาจะเป็นยางหนืดๆนะฮะ แต่ตัว body เนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งพอเป็นยางหนืดๆเนี่ยมันก็จะไม่ลื่นใช่ไหมฮะ ตัวขาตั้งเนี่ยเขาก็จะมีตัวหัวเป็นบอลที่ทำให้ปรับองศาได้ง่ายนะครับ จะถ่ายแนวนอนแนวตั้ง หรือจะให้เอียงนิดๆก็ได้ไม่มีปัญหา ถ้าเรากางทั้งสามขาออกมาเต็มที่แล้วเนี่ย ด้านหลังเราจะเห็นช่องลับนะฮะ เขาจะเอาไว้เก็บที่ไขฮะ ซึ่งที่ไขเนี่ยมันเอาไว้ปรับความหนืดของหัวบอลได้ด้วยนะครับ จุดเด่นของเจ้าขาตั้งตัวนี้นะฮะ เนื่องจากมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ มันแข็งใช่ไหม ดังนั้นเวลาคุณจะถ่ายคอนเทนต์เนี่ย คุณก็กดตึกเข้าไปนะฮะ มันก็จะไม่โยกเยกนะฮะ อันนี้ผมชอบมากเลย แต่ระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากมันแข็งแรงมาก บางครั้งเนี่ยถ้าคุณดัดผิดด้านเนี่ย มันจะทำให้เคสเนี่ยหลุดออกมาจากตัวขาตั้งนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวขาตั้งเนี่ยมันแข็งแรงมากด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว พอเราดัดผิดด้านหรือใช้แรงผิดด้านเนี่ย มันก็จะดันออกมานะฮะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับ สรุปนะครับ ถ้าถามว่าผมชอบชิ้นไหนมากที่สุด ผมก็ต้องตอบว่าเป็นเจ้าตัว Stand Wallet ฮะ เพราะว่า สอง สัปดาห์ที่ผมเลิกใช้ไปเนี่ย ผมคิดถึงสิ่งนี้มากที่สุดเลย ผมคิดถึงความรู้สึกที่ผมสามารถดึงบัตรออกมาจากหลังมือถือได้ แล้วก็คิดถึงความรู้สึกที่ผมสามารถตั้งมือถือตอนกินข้าว หรือว่าตอนทำงานเป็นแนวตั้งได้ โดยที่ไม่ต้องวางให้มันนาบกับโต๊ะอะครับ อันนี้ผมคิดถึงมาก และแน่นอนว่ามันใช้อย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม มันควรจะต้องใช้กับสิ่งที่ยืนพื้นของมัน ดังนั้นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดถึงก็คงจะเป็นเจ้า Everyday Case นั่นเองครับ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของราคากันบ้างฮะ เคสนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพัน ต้นๆนะครับ เช่นเดียวกับเจ้า Stand Wallet นะฮะ ก็จะอยู่ที่ สองพัน นิดๆเหมือนกันนะครับ บวกลบ ส่วนเจ้า Mobile Tripod เนี่ยจะกระเถิบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท ถามว่า โอ้โห ทำไมราคาสูงจังเลย ตอนแรกผมทราบข้อมูลมาผมก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ สามชิ้นรวมกันเนี่ยก็ เจ็ดแปดพัน แล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอได้ทราบมาว่าอุปกรณ์ของ Peak Design เนี่ยนะครับ เขามีสิ่งที่เรียกว่าประกันตลอดอายุการใช้งาน ดังนั้นก็เข้าใจได้ว่าโอเค ถ้าคุณคิดว่าจะซื้อมา หนึ่ง ชิ้น แล้วใช้ยาวๆหลายปีโดยที่ไม่ต้องกังวลเนี่ย การลงทุนกับสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคอยู่นะครับสำหรับผม เพราะว่าถ้ามันเกิดพังหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย คุณก็สามารถส่งเคลมได้ตลอดถูกไหมฮะ มันเหมือนเป็นการซื้อความสบายใจแล้วก็ซื้อประกันไปในตัวนั่นเองฮะ สรุปนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาเคสโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องหรือว่าที่ใส่บัตรเนี่ยนะฮะ ที่ดูมินิมอล แล้วก็มีประกันตลอดอายุการใช้งานเนี่ยนะฮะ แล้วแถมมี Ecosystem เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ลองพิจารณายี่ห้อ Peak Design ดูนะครับ เดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ หรือคุณจะไปลองที่ร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของยี่ห้อนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเช่นเคยนะครับ ที่แวะเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ